ตุ้มโมง หนูมาได้ยังไงลูก
หนู
บอกพ่อสิลูกตุ้มโมงมันอันตรายมากเลยนะลูก
พ่อจ๋าตุ้มมงอยู่บ้านคนเดียวตุ้มมงได้ยินเสียงน้องร้องตุ้มมงก็เลยตามหาแม่รู้ว่าน้องหิวนมหาเท่าไหร่ก็หาแม่ไม่เจอ
ครับลูก ครับลูก
ตุ้มมงก็ไปเห็นน้องน่ะนอนอยู่คนเดียวตุ้มมงก็เลยอุ้มน้องขึ้นมาแล้วน้องน่ะนอนทับกระดาษใบหนึ่ง
กระดาษ
แล้วตุ้มมงน่ะก็หยิบกระดาษใบนั้นขึ้นมาอ่านจ้ะพ่อ
ตุ้มโมง หนูอ่านกระดาษใบนั้นแล้วเหรอลูก
จะ
หนูอ่านได้ใจความอะไรบ้างลูกตุ้มโมง
อ่านไม่ออก
ไอ้หนูต้องมองเอากระดาษมาไหมลูก
มาลูก
เอามาครับ
เอามาใช่ไหมให้พ่ออ่านเลยลูกจะได้รู้ว่าเป็นไง
ได้
เดี๋ยวพ่ออ่านเองลูก
ให้พ่อหน่อย
หนูก็ให้ใกล้ๆอ่ะ
ลุงให้พ่อสิ
หนูก็ใกล้ๆก็ให้สิ
ให้พ่อแชร์
มึงนี่กูส้นตีนแต่เด็กนะ หลายเที่ยวแล้วนะมึงอะ
พูดจาไม่เลาะไผ่
ใครเหรอ